สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านอั่งเปาพระเครื่องมีพระบ้านๆพระสวยๆมาให้พี่ๆได้เลือกดูเลือกชมหลากหลายรายการเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรปิดก่อนได้ที่ 094-619-3037 นะคะพี่ๆหรือ ID Line 0946193037 เช่นเดียวกันค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆ สั่งวันนี้จะส่งให้พรุ่งนี้ได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ มีมาให้เลือกหลากหลายดูให้ชอบดูให้ใช่ถ้าองค์ไหนดูแล้ว ไม่ชัดเจนสามารถทัก ID Line ถามได้เลยนะคะ มาที่องค์แรกกันเลยค่ะพี่ๆมาที่องค์แรกกันเลยเนาะ หลวงปู่หมุนนะพี่ๆหลวงปู่หมุนนะคะรุ่นหนึ่ง นี่ค่ะหลวงปู่หมุนรุ่นหนึ่งนะคะวัดบ้านจานนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะ มาที่รายการต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆมาที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ หลวงพ่อเอียดค่ะ หลวงพ่อเอียดนะคะตัวนี้หลวงพ่อเอียด นี่ค่ะหลวงพ่อเอียดนะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะองค์นี้น้องขอ500 บาทเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะ หลวงพ่อทองสุขนะพี่ๆตรงนี้หลวงพ่อทองสุขนะคะ ปี2492นะคะพี่ๆปี2492นะคะวัดตโนดหลวงนะพี่ๆนะหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ๆสวยๆเงาๆกันเลยค่ะพี่ๆไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆ ไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะ พระอาจารย์ฟั่นค่ะอาจารโรค่ะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ นี่สวยๆเดิมๆคมๆกันเลยค่ะพี่ๆ ปี2507นะคะพี่ๆ องค์นี้น้องขอ500 บาทค่ะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะคมๆสวยๆชัดๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่ๆองค์นี้หน้าคมชัดมากนะคะ หน้าคมชัดมากค่ะพี่รุ่นสร้างบารมีนะพี่2519ค่ะปี2519นะคะพี่ๆรุ่นสร้างบารมีนะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดดูไม่ชัดสามารถทัก inbox มาได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆหลวงปู่หมุนเหมือนกันนะคะหลวงปู่หมุนองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆสวยมากค่ะหมุนเงินหมุนทองนะคะพี่ๆวัดบ้านจาดค่ะ โอเคนี่ค่ะ อุ้ยโทษค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทค่ะ ไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆ ไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะคะพี่ นี่ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะ องค์นี้น้องขอ600 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้น้องขอ600 บาทนะคะพี่ๆน้องขอ600 บาทนะพี่ๆนะ อันนี้เป็น หลวงปู่หมุนเช่นเดียวกันค่ะพี่ หลวงปู่หมุนค่ะ เป็น หลวงปู่หมุนค่ะ หลังเป็น ราหูอมจันทร์นะคะพี่ๆนี่ค่ะ วัดป่าหนองหล่มนะคะพี่ๆวัดป่าหนองหล่มเนาะ หลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆตรงนี้น้องขอ500 บาทนะคะ ไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆไปที่รายการต่อไปเลยค่ะ ครูบาศรีวิชัยค่ะ องค์นี้สวยมาก อันนี้สวยเลยรับประกันความสวยเลยค่ะ ครูบาศรีวิชัยค่ะ ปี242 2482นะคะพี่ๆนี่รับประกันความสวยเลยองค์นี้ สวยจริงค่ะพี่ๆนี่ค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทกับพี่ๆค่ะ องค์นี้น้องขอ500 บาทกับพี่ๆไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ หลวงพ่อคูณค่ะหลวงพ่อคูณอีกนะคะหลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะนี่ค่ะ หลวงพ่อคูณ ปี12นะคะพี่หลวงพ่อคูณ นี่ค่ะสวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทค่ะพี่ๆ ไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะ ไปที่รายการต่อไปเลยนะคะท้าวเวสสุวรรณค่ะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วัดจุฬามณีนะคะ วัดจุฬามณีนะคะพี่ๆ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะคะพี่ๆ องค์นี้น้องขอ500 บาทค่ะ นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆ ไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุน นี่ค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆนี่ วัดบ้านจานเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆองค์นี้สวยคมชัดมากเลยค่ะพี่ๆนี่ องค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆ ไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆหลวงพ่อแดงค่ะหลวงพ่อแดงปี2503นะคะพี่ๆหลวงพ่อแดงปี03นะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยเนาะ นี่ค่ะดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะพี่ๆ สนใจองค์ไหนสามารถโทรปิดก่อนได้ที่094-619-3037นะคะพี่ๆ094-619-3037นะคะพี่ๆไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อทองมาค่ะหลวงพ่อทองมามีโค้ดที่สบายด้วยนะคะหลวงพ่อทองมาค่ะ นี่ หลวงพ่อทองมานะคะพี่ๆนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะปี1518นะคะพี่ๆปี2518นะคะพี่ๆ2518เนาะ หลวงพ่อทองมานะคะพี่ๆหลวงพ่อทองมาเนาะ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆ ไปที่เหรียญรายการถัดไปเลยค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะปี2517นะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆวัดระหารไร่นะคะจังหวัดระยองนะคะหลวงปู่ทิมนะคะสวยๆนูนๆกันเลยค่ะพี่ๆสวยๆนูนๆกันเลยเนาะ นี่ค่ะพี่ๆสวยๆนูนๆกันเลยค่ะ เห็นไหมคะสวยๆนูนๆกันเลย นี่ค่ะรุ่นเจริญพรนะคะพี่ๆ นี่ค่ะอุ้ย องค์นี้น้องขอ500 บาทค่ะ องค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้น้องขอ500 บาทนะคะพี่ๆไปที่รายการสุดท้ายกันเลยค่ะไปที่รายการสุดท้ายกันเลยนะคะพี่ๆนี่หลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงเหรียญเสมาหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆหลวงพ่อพรหมสวยๆกันเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ วันนี้น้องขอ500 บาทเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆน้องขอ500 บาทเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆ วันนี้ค่ะ จบ วันนี้ร้านอั่งเปามีพระมาให้ เลือกชมกันเท่านี้นะคะพี่ๆค่ะถ้าท่านใดสนใจสามารถปิดก่อนได้ที่094-619-3037นะคะพี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ให้ร้านอั่งเปาพระเครื่องด้วยนะคะให้เป็นกำลังใจให้กับร้านอั่งเปาในการลง EP ต่อๆไปด้วยนะคะพี่ๆถ้าท่านใดสนใจองค์ไหน ชอบองค์ไหนดูให้ชอบดูให้ใช่ หรืออยากดูภาพที่ชัดเจน สามารถทัก ID Line มาได้เลยนะคะพี่ๆหรือว่าโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะพี่ๆมี พนักงานตอบค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้ร้านอั่งเปาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆมาน้อยแต่มานะนะคะพี่ๆขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ร้านอั่งเปาด้วยนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ